โรยหน่อย โรยไปแล้ว แต่ขอโรยอีก <laughs> อ้าว เมื่อกี้โดนน้ำสปริงเกอร์ ดับไป วันก่อนเราเห็น เห็นหอยตัวเล็กๆอยู่ตรงนี้หน่อย โรยไว้ก่อน โรยมากไม่ได้ เดี๋ยวตายหมด <laughs> โรยพอ ไล่ หอยไล่อะไร <laughs> ถ้าเราไม่โรยไว้นะคะเนี่ย แถวก๊อกน้ำซึ้งน้ำนะคะ เขาก็จะขึ้นค่ะหอยค่ะ หอยทากหอยอะไร <laughs> โอเค แล้วเราก็จะเริ่มงานแล้วละ <laughs> เนี่ยค่ะ ก็เอามาหมดละ <laughs> ตรงนี้ก็โรยตลอด ไม่ชอบให้หอยขึ้นมา อู้มะกรูดตกมาอีกแล้ว ลูกนึง โอเค พร้อม อาวุธพร้อม ปลูกถั่วไปด้วย เมื่อกี้ก็ปลูกไปหน่อยอะ นี่ค่ะ อาวุธใหม่ของเรา อืม จะได้ใช้อาวุธใหม่ นี่ค่ะ ก็เก็บถุงไปด้วย เก็บขยะไปด้วย <laughs> ต้องมีถุงติดตัวมา เตาเดียวไม่พอค่ะเพื่อนๆ ต้องเสริมในนี้อีกเตาหนึ่ง <laughs> ในป่านี่ยุงเยอะ <laughs> นี่ค่ะ <laughs> คราวก่อนนี่ ให้น้องบัลเล่บอลลูนมาช่วย ลูกเซอร์เอสอะค่ะ เออ ตอนนี้เขาคงเรียนหนังสือค่ะ เดี๋ยวต้องถามเขาก่อน ว่าช่วงไหนเขาว่างสักวันสองวัน ก็ไม่ค่อยได้งานหรอกค่ะ เป็นกุศโลบายเฉยๆ ให้หลานๆหัดทำงาน <laughs> ให้หัดเข้าป่าซะบ้างแต่ แต่เราก็ต้องเตรียมพร้อม ให้หลานอาหารการกิน ไล่ยุงก่อน <laughs> ไม่ได้หวังงานหรอก หวังมาเป็นเพื่อน เข้าป่าคนเดียวก็กลัว แล้วก็หัดให้หลานได้ทำงานบ้าง <laughs> มะตูมค่ะเพื่อนๆ มะตูมนี่ลูกใหญ่เลยนะคะ ลูกใหญ่เลยค่ะ รู้สึกว่าเราจะมีทางโน้นอีกต้นหนึ่งไม่รู้จะรอดหรือเปล่า มะตูมนี่คิดว่าพันธุ์มาจากพี่เขย พี่เขยก็คือพ่อของรุ่งทิพย์อะค่ะ ลูกใหญ่มากเลย ไม่รู้แกเอามาจากไหน <laughs> พ่อของพี่รุ่ง <laughs> เราก็มีทุกอย่างมีมะม่วง มีมะม่วง มีชมพู่ มีอินจันนะคะ ขนาดลูกอินจันนะคะ ลูกหลานเดี๋ยวนี้เขาไม่กินหรอกค่ะ เขาไม่รู้จัก เพียงแต่ปลูกให้รู้จัก ปลูกไว้ตามรุ่นของเรา เขาไม่กิน ตื่นมาเขาก็สั่งแก๊สสั่งอะไร ผลไม้ก็ไม่กินกันมั้ง ไม่เหมือนตอนเราเป็นเด็ก มีชมพู่ขาวอยู่ต้นหนึ่งแย่งกัน เราก็เลยปลูกชมพู่เสีย เป็นสิบต้นนะ เหลือหลายต้นอยู่นั้นนะ <laughs> ตามภาษาสวนะ ทำไปบ่นไป <laughs> อ่าน้อยหนาอะไรพวกนี้ก็ไม่ทันกระรอกแล้วค่ะ เพราะ นกกระรอกกระรอกเยอะ บ้านนี้ ตอนนี้เราอยู่ในป่าค่ะ ในป่าดงดิบค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะต้องเก็บคอเสื้อตัวนี้มั่ง แต่ทำสวนก็ต้องใส่สีขาว ยุงจะได้ไม่จับใช่ไหมคะ นี่อะไรเนี่ย ถั่วพูเหรอคะ ถั่วแปบ ถั่วแปบหรือว่าถั่วพูนะคะ หรือว่าหญ้า <laughs> โอเคค่ะ ทำงานต่อ <laughs>